ณ ที่แห่งหนึ่ง มันเป็นที่ที่มืด แต่ชายคนหนึ่งก็เลือกที่จะเดินต่อไป แล้วเขาก็ได้พูดว่า มีดอะไรเหรอไม่มีจริงสักหน่อย เป็นแค่เรื่องเล่าสินะ แล้วศพคนตายนั่น ก็น่าจะเป็นแค่โจรเฉยๆนั่นแหละ ชายคนนั้นพูด ต่อไป ชายคนนั้นเดินต่อไป เดินต่อไป และก็เดิน แต่เขายันไปเจอเทียน และที่ปลูกพืชอันเล็กๆอยู่ด้านหน้าของเขาพร้อมกับเสาไฟเก่าๆอันหนึ่ง เขาได้เอื้อมมือไปเปิดมัน เออ ชายคนนั้นเขาพูด โอ้เอ้ย ใครมาทิ้งของแบบนี้เนี่ย น่าจะเป็นคุณลุงเก็บขยะละมั้ง ช่างมันเถอะเอ๊ะ เอ๊ะ นั่นน่าจะตาฝาดนะชายคนนั้นหยุดพูดไป แต่สักพักหนึ่งก็มีอะไรบางอย่างพุ่งเข้ามาหาเขา เขาตกใจอย่างมากเลยเอาไฟฉายฟาดมันไป แต่ก็ไม่มีผล สิ่งมีชีวิตตัวนั้น มันกัดเขาจนเกือบเกือบจะเป็นแผลเวอะเขาพยายามหนี แต่ก็ไม่ทันซะแล้ว เพราะมันเร็วมากๆ มันได้ทำการจัดการเขาจนตาย แต่เขาก็แค่แขนหักเฉยๆ มันยังไม่สามารถทำอะไรเขาได้ เขาจึงเลือกที่จะมองดูมันเงียบๆต่อไป แต่เทียนก็ได้ไปสะดุดจนเห็นอะไรบางอย่างกำลังข้ามมาหาเขา สิ่งสิ่งนั้นเหมือนกับมันเหมือนกับเขากันนะทำไมเท้าของมันกลับกลายเป็นโครงกระดูกกันนะ มันคืออะไร The MEAT มีอยู่จริงหรือไม่ ต้องมาดูกัน หลังจากนั้นชายคนนั้นก็หายไปตลอดกาล ไม่มีใครเห็นเขาอีก มีเพียงแค่หลักฐานเล็กๆ คือขาของเขาข้างเดียวที่ตำรวจเจอ แต่ตอนนี้เหล่าปีศาจที่โหดร้าย มันคืออะไรกันแน่ พวกปีศาจพวกนั้น มันเกิดขึ้นจากอะไร ต้องมาดูกันแล้ว ตอนนี้ไม่มีหลักฐาน แต่มันฆ่าคนไปเยอะมาก